กดหยุดนะอันนี้กดหยุดแล้วก็กด
ที่เดิม พอเริ่มต่อก็ให้มันจะเป็นจุดใช่
เนี่ยเนี่ยเริ่มแล้วเวลามันจะเดินไอ้นี่มันจะเดินเวลามันจะเดินด้วย
ให้เกิดประโยชน์นะ จากเดิมในการทดสอบครับเราไม่ช่วยกันนะ แต่สืบเนื่องจากหลายสาขานะครับมีไฟแมนใหม่นะซึ่งยังไม่เคยผ่านการฝึกอบรมเลยนะ เพื่อความสวยงาม ในการสวมใส่อุปกรณ์ครับแล้วก็เพื่อความรวดเร็วนะ เราก็เลยอนุญาตนะครับให้ ไฟแมนทั้งสี่ท่านที่ลงการทดสอบในฐานนี้ครับสามารถช่วยเหลือกันได้นะ ครับ เพราะฉะนั้นก็ไฟแมนที่ยังไม่ได้สวมใส่ครับ สามารถช่วยเหลือเพื่อนได้นะก็ช่วยเหลือให้เต็มที่ครับ
ไม่แน่นไม่แน่น
ดูครับดูครับ ไม่น่ายากไม่น่ายาก ตอนนี้เวลาผ่านไปแล้ว1 นาทีครับ ท่านแรกที่สวมใส่หน้ากากแล้วนะ ท่านหนึ่งยังใส่ซิปไม่ได้นะ ใส่ได้แล้วโอเค สวมใส่ดีนะครับอย่ารอช้าอย่ารอช้า อย่ารอช้า โอเค แต่งตัวให้ดีนะแต่งตัวให้ดีครับ ช่วยช่วยจับช่วยแต่งได้ครับ
ดึงให้ถูกดึงให้ถูกดึงทั้งไหนทั้งขาด
ใส่แล้วดึงให้ดีครับค่อยๆดึงครับอย่าดึงแรงเกินไปครับการดึงแรงเกินไปครับไม่ได้ช่วยให้แน่นขึ้นนะแต่มันจะช่วยทำให้สายรัดเนี่ยขาดนะครับดึงไปตามรูปศีรษะนะค่อยๆขยึบขยึบหน่อยนะ นั่นแหละครับดีครับ ดีครับดีครับ ครับเริ่มดีครับเริ่มดีนะฮะ สวมต่อแล้ว
ใส่หมวกเลย
ใส่หมวกให้เรียบร้อย
ใส่หมวก
ใส่หมวกล็อกครับล็อกหมวกให้เรียบร้อยนะ ล็อกหมวกให้ดีด้วยนะ
ใส่
สายรัดตรงใต้คางดูให้กันด้วย
ใส่ครับใส่ใส่ใส่มันวาวเร็วเวลาเดิน
เปิดให้สุดครับเปิดให้สุดเลยเปิดวาล์วให้สุดครับเปิดวาล์วให้สุด
วาว
วาวเลยเปิดวาล์ว
อ๋อดูเส้นใต้
ใส่แน่นหรือเปล่าใส่ให้แน่นตรวจสอบไปดีเร็ว พร้อมแล้วไปทำงานไปทำงาน
โอเคครับขณะนี้เวลาผ่านไปแล้ว2 นาที 30 วิครับ นะเวลายังถือว่าพอใช้ได้นะฮะ แทนที่จะไปช่วยเพื่อนพยายามกลับไปดึงให้เพื่อน บัดดี้กูก็ไม่ช่วยเลย อย่าไปยุ่งกับเขาอย่าไปยุ่งกับเขา สี่คนเราสามารถช่วยเหลือกันได้เราช่วยกันเองนะ อย่าไปยุ่งเอานะไปดูได้อย่างเดียวนะห้ามยุ่งนะ เปิดวาล์วนะครับ วาล์วมันเปิดยากหรือยังไงฮะ ครับเปลี่ยนชุดให้เพื่อน
เอาเลยแบงค์
ยกมือพร้อมแล้วเปลี่ยนเลยครับเปิดเปลี่ยนเลย
อากาศก่อน
อย่าไปยุ่งนะอย่าไปยุ่งนะครับอย่าไปยุ่ง เปลี่ยนชุดให้เพื่อนเลยเปลี่ยนชุดให้เพื่อนเลยครับ ถ้าต่อชุดดีเพื่อนก็ใส่ได้ง่ายนะต่อชุดไม่ดีเพื่อนใส่ยากอีกนะ เริ่มดีครับเริ่มดี ขณะนี้เวลาผ่านไปแล้ว4 นาที
ใส่เลยใส่วุ้นเลย
30 วินาทีครับ เวลาผ่านครึ่งทางไปแล้วนะ
เย็นเย็นเน้นเรียบร้อยนะครับส่งร่างกายด้วย เน้นเรียบร้อย เวลาดึงที่ขอบกางเกงดีมาก
ช่วยกันนะครับ ไวแมนทั้งสี่ท่านนะสามารถช่วยเหลือกันได้นะ นะครับช่วยเพื่อนแต่งตัวนะจะได้เร็วขึ้นนะ ก็มีคนอื่นขึ้นนะสำหรับสาขานี้นะครับ ขณะนี้เวลาผ่านไปแล้ว5 นาที 20 วินาทีครับ เรามาระวังเรื่องอากาศรั่วไหลด้วยนะ สาขาต่อไปนวนครนะนวนครนะ เตรียมอุปกรณ์มาให้พร้อมนะนวนครนะ ดูนะเพื่อเป็นการให้ดูนะก็ดูว่าเราจะมีเทคนิคอะไรแปลกๆใหม่ๆนะ เพื่อทำให้เวลาดีขึ้นแล้วก็ควบคุมการหายใจได้ดีขึ้นนะ แล้วก็ลองดูนะ วันนี้ เราอนุญาตให้ไฟแมนทั้งสี่ท่านสามารถช่วยเหลือกันได้นะ ทั้งสองท่านต้องสวดอุปกรณ์ให้เสร็จนะใช้อากาศในถังเท่านั้นนะในการหายใจนะครับ
เป็นห่วงคู่นี้
เนี่ยโดนวางยาแน่เลย
ที่สำคัญคือต้องทำความพร้อมกันนะ กดท่านใดท่านหนึ่งก่อนไม่ได้นะ เมื่อเสร็จทั้งสองท่านแล้วจะให้เข้าปฏิบัติหน้าที่พร้อมกันครับ ภารกิจยังเหลืออีกนิดเดียวนะขณะนี้
ช้าแล้วเว้ย
เวลาผ่านไปแล้ว6 นาที 30 วินะ พร้อมแล้วโอเคครับ มาดูด้วยนะดูอากาศในถังด้วยนะ
ช้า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 
ดูอากาศในถังด้วยนะ
เลยไปเลยปล่อยสายแล้วพี่ โอเคจบแล้วจบแล้ว
ขั้นตอนสุดท้ายว่ายังไงครับเร็วช่วยกันเก็บอุปกรณ์ อย่านิ่งอยู่อย่านิ่งอยู่ถอดไม่ออกก็ได้วางเก็บทั้งสองด้านเลยนะให้ระบายน้ำออกด้วยการสายก็ให้ระบาย เก็บอุปกรณ์เก็บอุปกรณ์
ผมว่าวางยาแล้ว
เก็บอุปกรณ์นะควบคุมการใช้การหายใจด้วยนะ พยายามควบคุมการหายใจด้วย ดีครับอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวการเล่นมือหน่อยครับอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวครับเล่นมือหน่อยครับ
ใช่รอบ
แล้วเวลาผ่าน8 นาทีไปแล้วนะ เหลือเวลาอีกไม่เยอะนะเหลือเวลาอีกไม่เยอะนะ
เอายังเอายัง เออ อย่าให้มันขยับเยอะขยับเยอะหายใจเยอะ โล่เลย เยียบเยียบเยียบ
นะเร่งเก็บอุปกรณ์เลยครับมันจะเสียเวลานะเก็บทีละเส้นก็ได้นะ
เลยมาเลยมาเลย มานี่มานี่มานี่ ดึงมาดึงมาดึงดึงไล่สาย ช้าช้าช้าไม่ต้องรีบ ยกระวังยกระวังยกระวัง ยกระวังยกระวัง
สายเส้นที่หนึ่งมาแล้ว
ไปไปไป
ตัดออกตัด
นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ขาคู่ไว้ขาคู่ไว้
นะนิ่งๆไว้นะต้องรอเพื่อนนะ
ต้อง
เพื่อนบอกพร้อมถึงจะหยุดเวลาได้นะ
ดูด้วยดูด้วยตรงเนี้ย
ดูอย่าให้มัน
อย่าให้
เพราะคณะ
ชิดกันชิดกัน
มันหมุนกันนะ
กรรมการ นะจะมีคำสั่งให้ท่านเก็บสายให้ดีด้วยนะ
ดูตรงเนี้ย
โอเคโอเคโอเค
โอเคไป
โอเคโอเคโอเค
มันเลยไหมเนี่ยต้องเลยไม่เป็นไรไปนิดเดียว
ไม่ ไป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 
แล้วนำสายออกมาวาง
เอาเร็ว
นะวางสายจัดให้ดีนะวางสายหัวฉีดมาหัวฉีดวางสายให้ดีครับ เสร็จแล้วกลับเข้าทีแล้วบอกพร้อมเวลาจะหยุดครับพร้อมไหม พร้อมไหมพร้อมหยุดเวลา9 นาทีจุด41ครับ